ที่สามที่สามเดือนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
แต่
ยาก
รู้สึกว่ามันมันขายแล้วนะ
ง
ตัวนั้นแหละตัวที่อ่า
เอาไปเลี้ยงไหมคะใครคะใครเจอตัวเป็นๆแล้วนะเนี่ย
ทำเล่นๆของเลย
เพิ่มแล้ว
แคนเอาเอาใครมาเนี่ยใครมาเนี่ยใครมาเนี่ยสวัสดีค่ะเนี่ยเอาไปแลกกัน
จะตั้งชื่อ
ไปแลกกัน
เดี๋ยวรอ
รอรอรอบอก
น้อง
เร็ว
รอบอก
น้องยูทูบ
จะบอกทีเดียวใช่ไหม
แม่เพราะว่าเหมือนแบบคุณยังไม่ให้บอกใช่ไหม
อ๋อ
ประมาณนั้น
แต่แต่โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่
เนี่ยหลุดออกมาได้ยังไง
เดี๋ยวรอบอก
เกิดอะไรขึ้น
เอาไปพวกเรา
โอ้ยจะบลูกทันการ
หัว
โอ้ได้ยานี่
เอาบอลนอนบอลล่ะ แล้วไปของน้ำบอก
ไปของน้ำเกิดอีหยังขึ้นเบ้าเดียวนี้
แล้วบอกหยอก
บอกเราบอกเราบอกจริงจังเลยว่า
อืม
ก็ได้น้อง YouTube ในน้อง YouTube มาแล้ว
แมนพ่อโจเว้าแล้วแต่ว่าต้องต้อง
ต้องฟังจากปาก
มนุษย์อีก
ฟังจากปาก
น้องยูทูบจะมาใช่ไหม
ใช่ใช่
น่า
อ้าย
มาแน่นอน
ไปเลยวิ่งไปเลยเออ
ป้าสวัสดี
ป้าก็เลี้ยงเด็กดีดี
อันนี้พี่ลำแพนแล้วเนี่ย
เออ
ใช่น้อง
พี่แล้ว
ต่อไปจะเป็นพี่ลำแพนแล้ว
นางงงไงว่าใครมาลุมเต็มเลย
เออ
จะเป็นพี่ลำแพนแล้วไปหาโซเฟียไป
แล้วมันเป็นลูกหลานแล้ว
เออ
ลูกหลานอยู่ลูกสาวหลาน
ไปหาโซเฟียไปลูกไป
แต่ว่าไหนยากยาก
เอาว่าไม่หนายากไม่ยุดว่าหนาเดียวว่า
เพราะว่าอยู่คนใส่สุดแต่สุดจริงๆเนาะ
ใช่
ครับพ่อสวัสดีครับ
แต่ว่าพ่อโจอับ
ใจดีใจดีใจ
เฮ้ยเด็กแล้วเราประกาศว่าสัตว์ทุกคน
พี่อุ๋งอิงมาแล้วมากับน้องด้วยเด้น้องใหม่
ก็เลยงงเลย
ไม่ หน่อยก็มีลูกเด้
ไปวิ่งมา
แม่หน่อยก็มีลูกเด้
มาแล้วมาแล้วอยู่ในเต็นท์เนี่ย
อุ้มมาเองกับมือ
เออแม่หน่อยก็มีลูกแล้วเนี่ยน่ะ
เอาใคร
อ้าวลูกกับลูกพร้อมกันเด็กหนัก
อะไรก็
ลูกกับลูกพร้อมกันเหมือน
แม่หน่อยก็มีลูกแล้วนะ
ไปไปไป
อุ้มลูกไป
เห็นละไป
ค่ะ
เห็นละไป
พอกันแล้ว
กับ
ซ้ำกันแล้ว
ยายจะมาซ้ำโซเฟียสิสิยากสูงกว่าแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพ่อจะซื้อเกือบลูกสูงให้ลูก
โอ้ยเกือบพะนะ
เนาะ
โซเฟียแหล่
ขาวลงขาวลงขาวขึ้นขาว
ขาวลงงงอยู่เด้
ล่าสุดคุณก็ใส่ถุงน่องแล้วขาวลงขาวลงจริง
ก่อนไม่ใส่ถุงน่องเลย
ถุงน่อง
พี่พี่ห้อยบนลูกขาบนว่ามีอะไรมาให้พี่ปอมแปมแนะนำบ้างนะ
ไม่แนะนำให้ลองลอง
อาบน้ำทุกวัน
เออเป็นไง เป็นไง
ตอนตะกี้อุ้งอิงกับว่าอาบน้ำ
เออแต่ก่อนด้วย
พ่ออาบน้ำทุกวันในขาวเลยบ่
เยี่ยงเลย
เออ
คือบังคับเนี่ย
เป็นไงปอมแปม
บังคับไปอาบเนี่ย
ขาว
ขาวขาว
เอาผิวมันเดียว
ตะกี้เห็นอะไรเลย
ครับนี่ครับ
ขาวหล่อผิวเดี๋ยวมันต้องมีแนวดี
เวลามาเอาขนมน้ำแดงไปแล้วมาเอาขนมให้
โอ้ มีขนมมาฝาก
แม่พี่น้องขนมมาฝากพี่น้อง
ขอบคุณมากเลย
เอาแม่อุ้มมาเอามาแม่บวง
โอ้กระจายแม่ครับไป
อ่าเพิ่นได้หยังมาฝากเนาะอันนี้
ขนมมาฝากคนเก่าแล้วเอาเสือมาให้ให้ลูกสาวเส้นให้
พี่หมอนนะปากกา
ห้าบ้านหิวหม่ำมีบ้านเด่นอยู่เดียวหิวหม่ำหิวหม่ำยังเด่น
ซื้อแล้วอยู่ในตะกร้าข้างหลังเองจีเองจีเอาตะกร้า
เอาไม่ห้องกระตานมอ่ะ
โอ้บอกเรื่องปากกาเนาะ
โอ้
เดี๋ยวเอาไปซื้อหน้างาน
พี่อมแบบชุดเยอะมากแต่ว่า
ฝากเป็นกำลังใจครับผมติดตามช่องตลอดคน Official นะครับผมขอบคุณมากครับ
อุ้ยใช่พี่หมอนจำผิดอันนี้ฟ้าใสอันนี้พลอยสวยฟ้าใสเป็นพี่แต่ตัวเล็กกว่าเพราะว่าฟ้าใสมาก่อนก็ได้เอามานำพี่หมอนญาติน้องเรา
ฝาแฝดคนน่ะ
บอจ้า
เดี๋ยวครับน้อง
อ๋อถ่ายรูปอันนี้พี่หมอนนี่หลายญาติน้องเกาไปเลยมาชวนมาหาหมอรับนำไอ้เพิ่นขอแม่เพิ่นละล่ะเนาะ
ตรงนี้นะจ๊ะยิ้มหน่อยจ้าสามสองหนึ่ง
เอ้า
ไปแอบอยู่ไหนมา
จ้ะ
เอามันเต็มบอก
เอาแค่สีเทาก็ได้จ้ะ
ก็ได้บ่คะ
มันเต็มบอกคน
เป็นรายเดือนไม่ของต่างๆแต่อะไรวันไม่รู้ไปที่ไหนหรอก
ไปกินไปไม่ได้นอนมีลำชัดมากเอาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ในเพจสาวน้อยในโลกข้างบอกพ่อแม่แม่ในเพจสาวน้อยลูก
จีจีรับเอา
ประจูมาเนี่ยข้อมูลเต็มแล้วไปเอาข้อมูลออกไปใช้ข้อมูลอยู่
เก็บกล้องไว้ด้วยนะ
เออ
เครื่องประดับ
ตามไอ้คนจีนมาครับก็รู้ครับผมผมไปกินคนจีน
ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไปสมินเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ
โอ้ย เอ็นี่นี่ดิลูกโอ้ย
เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ